ด้วยนะครับ เพราะหลายครั้ง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปครับผม บรรยากาศยามเช้านะฮะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2567 นะฮะ จากวัดบ้านเดื่อนะครับ
นะครับ เพราะว่าการเคยไปพูดในงานพระธรรมทูต
แดดร้อนร้อนส่องแสงสะท้อนมา
นะครับ ที่เราสมควรจะพูด คำไหนที่เราไม่สมควรจะพูด ก็เก็บมาไว้
นะ ตามกำหนดการนะครับผมนะฮะ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพิธีตักบาตรนะครับผมนะฮะ หลังจากตักบาตรก็จะเป็นนะ การอุปสมบทนาคทั้งเก้านะฮะ
นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ใส่บาตรนะครับ หรือท่าน
พี่เสือก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ ที่จะได้ร่วมบุญใหญ่ในการบวชนะ พร้อมกันนะฮะ
นะครับ เพื่อ
สุดยอดเนาะนะฮะ เก้าองค์นะครับ เมื่อบวชเป็นพระแล้วนะฮะ ต้อง เอ้ย เก้ารูปนะฮะ
นะครับ
ตอนเป็นนาคเนี่ยนะฮะ เมื่อวานนี้นะครับ
ด้านแม่ครัวนะครับ ถ้ายังไม่
ท่านอาจารย์นิกรน้อยนะฮะ ที่มาทำพิธีสู่ขวัญนาคให้ก็บอกว่า ตอนนี้เป็นนาคสมมุตินะครับ เราจะเรียกว่าองค์นะครับ นะ ส่วนนาคที่เป็นรูปปั้นแบบนี้นะฮะ เราเรียกว่าตนนะครับ นะ นี่คือเรียกเป็นตนนะครับผมนะครับ นะ ส่วนนาคที่เตรียมบวชพระเนี่ยนะครับ เป็นคน เราเรียกว่าเป็นองค์นะฮะ เมื่อบวชพระเสร็จแล้วก็เรียกเป็นรูปนะครับผม นะ จะเห็นว่าตอนนี้นะฮะ เครื่องอัฐบริขารนะ อันนี้พี่เสือไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะครับ ก็เตรียมไว้แล้วนะฮะ สำหรับนะ นาคทั้งเก้าองค์นะครับผมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ขอแจ้งคร่าวๆ นะครับ การถือผ้าไตรในวันนี้นะครับ เราจะจัดให้ทางเจ้าภาพนะครับ ได้ถือผ้าไตรนะครับ เป็น
เดี๋ยวพี่เสือจะพา
ผ้าไตรหลักนะครับ
นะ ขึ้นไปชมบรรยากาศ
แล้วก็ส่วนที่
นะฮะ ในบริเวณโบสถ์
เหลือนะครับ ก็
ด้านใน
ช่วยๆ กันนะครับ
ที่จะเตรียม
แล้วจริงๆ แล้วนะครับเราไม่ได้มีเฉพาะผ้าไตรนะครับ
ในพิธี
การวนรอบพระอุโบสถทั้งสามรอบ เราสามารถนะครับที่จะเปลี่ยนนะครับ การอุ้ม
ตอนนั้นพี่เสือพามาดูกลางคืนนะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ พอมาตอนเช้าวันนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะ งดงามมากเลยนะ การนะวาดรูปนะของจิตรกรที่มีฝีมือนะฮะ นะ คนวาดเนี่ยเราเรียกเขาว่าเป็นจิตรกรนะครับ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะฮะ ภาพที่เราเห็นเราเรียกว่าจิตรกรรมนะฮะ ก็เป็นจิตรกรรมรอบผนังโบสถ์นะครับผม
พ่อนาคนะครับ ถ้าเสร็จภารกิจแล้วนะครับ จะใส่บาตรนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ ใส่บาตรก่อนนะครับ แล้วก็มาอยู่ด้านศาลาเลยนะครับ เราขอพ่อนาคนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ
บายศรีที่ทำพิธีเมื่อวานนะครับผม ยังไม่ได้เก็บนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไว้ 3 วัน 7 วัน 9 วันเนาะนะครับ จุดที่มีการตั้งเวทีหมอลำซิ่งเมื่อคืนนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โห เคลียร์โล่งนะ สะอาดนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ เช้านี้มีโรงทานอีกแล้วคุณผู้ชม นี่นะฮะ โรงทานเช้านี้เป็นปาท่องโก๋นะฮะ
ด้านในไหวนะครับ ถ้านั่งไหวนะครับ
นะ เขาบอกว่าถ้ามาหนองคายนะฮะ ไม่ได้ทานปาท่องโก๋เจ้านี้ ถือว่ามาไม่ถึงนะฮะ สังเกตจากน้ำมันเนี่ยนะฮะ ใสสะอาดมากเลยนะฮะ ปกติเราเคยเห็นปาท่องโก๋ที่อื่นเนี่ยน้ำมันดำปิ๊ดนะฮะ โอ้ แต่ที่นี่สุดยอดจริงๆ นะฮะ เปิด แล้วคนคันคอ คนไออย่างพี่เสือจะทำยังไงเนี่ย ต้องยอมแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ อดใจไม่ไหวจริงๆ นะ มันน่าทานมากๆ เลย โอ้โห คุณผู้ชมดู อื้อหือ ใครจะอดใจไหว อร่อยจริงๆ สุดยอดมาก อยากไอก็ไอไป คนจะกิน สองตัวเลย อ๋อ แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ด้วย
รับ
ครับ ใส่แก้วครับ
เอาหวานไหมคะ
ไม่หวานครับ
หวานน้อยเนาะ
ครับผม
ยกช่วยไหม
กินคู่กับปาท่องโก๋
มันอร่อยจริงๆ คุณผู้ชม
ค่ะ
กรอบมาก
ปาท่องโก๋ไม่อมน้ำมันด้วย
อร่อยมาก เพื่อนๆ ยูทูบเราก็ทยอยมาแล้วนู่นนะฮะ
ร้อนหน่อยนะคะพี่
ครับผม สองหนุ่มสาวจากสี่กอ พ่อเปาแม่อ๊อฟ มาแล้วนะฮะ
แม่ๆ นะครับ กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ จะใส่บาตรก็ขอเรียนเชิญด้านในเลย
โอ้ ติดใจมากเลยตอนนี้นะฮะ ต้องเดินกลับไปหาปาท่องโก๋อีกแล้วคุณผู้ชมเอ๋ย ของเขาอร่อยจริงๆ นะฮะ ปกติขายอยู่ที่ไหนครับ
หน้าอำเภอค่ะ
หน้าที่ว่าการอำเภอเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ ทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่ตี 3 ถึง 7 โมง แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ขายสองรอบค่ะ
อ๋อ ขายสองรอบ ขยันมากนะฮะ อื้อหือ คุณผู้ชมเจ้าขา คุณผู้ชมเจ้าขาเอ้ย อร่อยมากๆ เลย อื้อหือ เขาบอกว่าวันนี้มีแห่นาค แล้วก็มีกลองยาวด้วยนะฮะ โอ้ จุดนี้เขามีแต่รถแห่ที่เป็นรถเครื่องเสียงใช่ไหมฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะได้ดูกลองยาวนะฮะ รอชมนะ เป็นยังไงนะคุณผู้ชม มาเด้อ มาเด้อ ไม่ต้องกลัวไอแล้ว จะไอ 100 วันก็ไอไปเลย อร่อยจริงๆ หยุดไม่ได้แล้ว ทำยังไงเนี่ย มาดึงไปหน่อย มาดึงออกจากตรงนี้หน่อย
กลับกี่ทุ่ม เห็นกลับแล้วก็ยังบ่กลับอยู่
เมื่อคืน
เออ
5 ทุ่ม
ขอแจ้งให้ทราบอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีโรงทานหลายอย่างด้วยกันนะครับ ที่
มีโรงทานหลายอย่างวันนี้
โอ้ กินทั้งวันเลย
กินทั้งวัน
แต่ถ้ามีแบบนี้ทุกวันเป็นเดือนนี่น่าจะเป็นโอ่งมังกรแล้วมั้ง
สงสัยกลับจำปาดงน้ำหนักขึ้นแน่เลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เสือพาไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ